สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แอลบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ตัดเลยจ้าคุณพี่ขา ตัดเลย รายการสุดท้ายของวันนี้ค่ะ วันที่เจ็ดค่ะ เดือนสองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราชค่ะ คุณลูกค้าค่ะ
เอาให้จบ เอาให้ถูก
สองพัน
เอาให้ถูก
ห้าร้อย
เท่าไหร่
หกสิบแปดค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อ่ะ ตัวนี้เป็นสูทคุณผู้ชาย ดำจริงดำจังนะแม่นะ ไม่มีอะไรมา ชุดสูทหรือเสื้อสูท ชุดสูท คุณลูกค้าค่ะ ชุดสูทคุณผู้ชายนะ ชุดสูทคุณผู้ชายของเราจะมาเป็นคู่ กางเกงกับเสื้อคู่กันนะคะ ตัวนี้คุณลูกค้าค่ะ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการนะคะ หกสิบถึงแปดสิบ ใช่ไหมคะ
แปดเอ้ยเจ็ดสิบถึงแปดสิบ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ชิ้นค่ะ ตกต้นทุนต่อชิ้น สามสิบแปด บาท สามสิบแปด บาท คู่หนึ่งก็ เจ็ดสิบสอง สามสิบแปดคูณสองก็ เจ็ดสิบสอง เอาง่ายคู่หนึ่งคุณลูกค้าค่ะ คู่หนึ่ง เจ็ดสิบสอง บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละคู่นะคะ
โอเคยืนอย่างนี้
รอรอรออ่ะพนักงานใส่ชุดคู่ ก็เลยแบบว่าน่าจะได้บอนอเบอร์นี่นออ่ะชุดสูทคุณผู้ชาย คุณลูกค้าค่ะ คู่นี้ คู่นี้เป็นออกโทนสีน้ำตาล สีน้ำตาลประมาณนี้ค่ะ สีน้ำตาลประมาณนี้ เสื้อกางเกง คู่กัน ชุดสูทนะแม่แม่ ชุดสูทค่ะ ชุดสูทคุณผู้ชาย หนึ่งกระดุม สองกระดุม แฟชั่นแบบนี้ ไซส์คะค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานญี่ปุ่นนะคะ เริ่มสตาร์ทตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M คุณผู้ชายทั่วไป งานแต่งงานบุญงานล่านะ กลุ่มราชการได้หมด อบตอบตผู้ใหญ่บงผู้ใหญ่บ้านค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ดูว่าจะเป็นกลุ่มคุณครูนะคะ กลุ่มประลงประหลัดได้หมด ต้องมีอ่ะ คุณลูกค้าต้องมีชุดสูท แล้วโทนสีชุดสูทของเรา จะมีตั้งแต่โทนสีที่สุภาพ คือสไตล์สีแบบนี้เลยค่ะ จะเป็นน้ำตาลก็ได้ ใส่แต่งงแต่งงานได้หมดค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เจ้าบงเจ้าบ่าวนะคะ สามารถคู่กันได้เลย เปิดร้านให้เช่า เปิดร้านตัดชุด เปิดร้านซักรีด เปิดร้านขายเสื้อผ้าเกี่ยวกับอ่าขายกับชุดแบบนักเรียนมือหนึ่งก็ได้ เอาตัวนี้ไปคู่กันได้เลย คุณลูกค้าขาแมทใส่กันได้เลย อ่ะตัวนี้เป็นคู่หนึ่งนะแม่นะ สามสิบแปด สามสิบแปด เป็นเจ็ดสิบสอง คู่นี้เจ็ดสิบสองบาท เรามาดูกันนะว่าเขาจะมีทุกคู่หรือเปล่า เดี๋ยวไลฟ์นี้นะ จะรีให้เห็นทุกคู่เลยนะแม่นะ นับไปพร้อมๆกันนะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วย เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คู่สองค่ะแม่ คู่สอง คู่สองจะเป็นอ่าโทนเรียบๆประมาณนี้ ลายตั้งประมาณนี้ หลักๆกระเป๋าจะเป็นสี่กระเป๋า กระเป๋าด้านหน้า สอง สองนะแม่ กระเป๋าด้านหลังสองแล้วเป็นซิปค่ะ เป็นซิปเป็นตะขอ เป็นซิปเป็นตะขอแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าคะหมดปัญหาแม่ หมดต้องหมดปัญหาต้องไปตัดชุดสูทเป็น สองพัน สามพัน หรือบางทีเป็นหลักหมื่นค่ะ อยู่ในนี้คู่หนึ่งประมาณการ เจ็ดสิบสอง บาทเท่านั้น สนใจก็เอฟด่วนๆได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ขออนุญาตไปคู่ต่อไปนะแม่นะ คู่ต่อไป หลักๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าเป็นชุดจริงๆของเขาจะมีเป็นรองบ่า เพื่อเสริม บุคลิกภาพ ตัวนี้จะเป็นรองบ่านะแม่นะ เพื่อเสริมบุคลิกภาพได้นะคะ สไตล์แบบนี้นะ คู่กันได้นะคะอ่ะไปต่อกันรัวๆเลย อันนี้ก็คู่หนึ่งนะ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ คุณลูกค้าขาแนวสูทๆแนวโทนเรียบร้อยแนวทำงาน คุณผู้หญิงของของเราจะมีเป็นเบลเซอร์นะแจ็คเก็ตสูทผู้หญิงสีดำนะคะ หรือว่าจะเป็นชุดสูทผู้หญิงก็มี หรือว่าจะเป็นของคุณผู้ชายประมาณนี้ก็ได้นะ คุณลูกค้าขาอ่ะใหม่ด้วยสะอาดด้วยเกรด A ด้วยความใหม่ความสะอาดของเขา ยอมเขาค่ะ คุณลูกค้าขาเราต้องยอมนะ เพราะว่ารหัสนี้ของเขาใหม่จริงแม่ดูค่ะ ใหม่มาก ใหม่สะอาดมากในกล้องไม่แน่ชัดว่าใหม่ใหม่จริงหรือเปล่านะ แต่ว่าตัวนี้คือใหม่เลย ใหม่สะอาดมากค่ะ เอฟ ได้ เอฟ กันเลยค่ะ ชุดสูทคุณผู้ชายราคา ห้าพันห้าร้อย บาท สนใจ เอฟ ด่วนๆค่ะแม่ค่ะโอ้โหถ้าเราเปิดร้านแบบให้เช่าชุดแต่งงานนะ ไม่มีชุดสูทสูทนะแม่ ไม่มีชุดสูทนะแม่นะ ถือว่าไม่ไม่ใหม่อ่ะแม่ ไม่หันใหม่อ่ะแม่ เราต้องมีอ่ะ ถ้าสำหรับแบบว่าอ่ะกลุ่มผู้ชายนะ แนะนำให้มีขอโทนสุภาพ สุภาพ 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 ตัวนี้จะมีรองบ่านิดนึง แต่ถ้ารีดขึ้นมาค่ะ ทรงได้ สไตล์ได้ ราคาประหยัดมากเลยค่ะแม่ค่ะ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น กระดุมเป็นกระดุมแฟชั่นสองเม็ดค่ะ ทรงแบบนี้ ไซส์แบบนี้ คนรีวิวไซส์ประมาณไซส์ L ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เสื้อผ้า L ใส่ L ใส่ไซส์ L นะ กางเกงใส่ไซส์ L ค่ะ คุณผู้ชายก็จะอยู่ประมาณไซส์ S ไซส์ M ก็ได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยเหมือนกันแม่ สวยเหมือนกัน คู่นี้นะ ได้เลยอ่ะ คู่นี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ประมาณนี้ match ใส่กันได้ คุณลูกค้าค่ะ อ่า อันนี้ก็จะมีเป็นกระเป๋าด้านข้าง ทั้งสองฝั่ง กระดุมก็จะเป็นกระดุมแฟชั่น ตัวนี้จะเป็นท่อนล่าง ท่อนล่างของเขาก็ใหม่นะคะ มีด้านข้างด้วย มีด้านหลังด้วยนะคะ ไซส์ก็ไซส์จะอยู่ไซส์ประมาณไซส์ L ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้ไซส์ประมาณไซส์ L นะคะ ไปต่อที่โทนสีประมาณนี้บ้าง อุ้ยคือใหม่แห้งแต่เฮ้อไม่อยากผ่านเลยค่ะคุณพี่ ใหม่มากดูค่ะ ใหม่มากสะอาดมากค่ะ ทรงได้สไตล์แบบถ้ารีดขึ้นมานะจะใหม่จะเงา แล้วก็เข้ารูปเข้าทรงที่แน่ชัดสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจค่ะ คุณลูกค้าขาสีดำบ้าง ตัวนี้จะเป็นดำเรียบๆโอ้โหดำราชการ เดี๋ยวหนูขออนุญาตนะ ขออนุญาตนิดนึงดำของเราจะมีเป็นดำเรียบๆดำแบบสุภาพดำคือคุณลูกค้าบางท่านน่ะกลุ่มราชการต้องมีติดรถเสื้อสูทเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแม่สังเกตนะ ลูกค้าจะรีดเดือนหนึ่งประมาณครั้งหนึ่งเอาเข้าร้านซักอบรีดแล้วก็เอาติดรถนะเอาติดรถไว้ค่ะคุณลูกค้าค่ะบางทีนะไม่จำเป็นต้องอ่าใส่แบบทำงานก็ได้ใส่กันแดดกันลมกันหนาวหรือผู้ใหญ่บางท่านไม่อยากใส่เป็นสเวตเตอร์สเวตเตอร์มี hood บางท่านไม่อยากใส่แจ็คเก็ตยีนบางท่านไม่อยากใส่เป็นแนวลำลองอย่างอื่นแม่เอาสูทตัวนี้แหละสามารถใส่ได้เลยค่ะ
แต่ว่าพี่ยังไม่ใส่ได้นะ จะใส่ได้กี่โมง
ไม่มีเอาใส่เป็นแฟชั่นใส่แขนเดียวอ่ะ
พี่อยากจะใส่ได้กี่โมง
คือจะใส่ได้กี่โมง
พอดีเลย สวยนะเนี่ยเสื้อ
ตัวนี้ก็ไซส์ประมาณไซส์ M ค่ะแม่เพราะว่า L ไซส์ L ใส่คลุมได้พอดีผู้หญิงใส่ได้นะใส่ได้พอดีค่ะแต่ว่าตัวนี้จะติดกระดุมก็อ่าประมาณนี้หน่อยนะ อ่าผู้ชายก็น่าจะประมาณไซส์ S นะคะสำหรับตัวนี้ไซส์ S นะคะเพราะว่า L ไซส์ L สีดำเรียบๆโอ้โหคุณลูกค้าหล่อมาก หล่อจริง บอกเลยบอกตรงไม่อ้อมคุณลูกค้าคะเอาตรงๆนี่แหละหรือว่าจะเป็นลวดลายลายตั้งแบบนี้ก็ได้เรื่องแบรนด์อันนี้เราขออนุญาตประมาณการนะให้คุณลูกค้าไปลุ้นกันอีกรอบนะหลากหลายช่องทางค่ะคุณลูกค้าค่ะ จะเป็นไลน์ก็ได้หน้าเว็บไซต์ก็ได้หน้า Facebook ก็ดีหรือจะเป็นช่องทาง TikTok นะคะ Instagram ก็ได้นะเอาง่ายๆหลากหลายช่องทางหนักอยู่ได้เนาะ ก็เจ้านักหนักทานเทเอาเทระโตก็กลัวลูกค้าแบบดูภาพไม่ชัดประมาณนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะอ่าประมาณเซตนี้สามสิบแปด สามสิบแปดคู่นี้เจ็ดสิบสองบาทประมาณการนะแม่นะประมาณการถ้าไซส์ใหญ่ๆเยอะๆนะ อาจจะเป็นแบบว่าต้นทุนที่
อันนี้อันนี้เป็นเซตสามตัว
อ่าเพิ่มขึ้น อ๋อตัวนี้เป็นเซตสามตัวเป็นเจ้าบ่าวได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเซตนี้เป็นเจ้าบ่าวได้เลยด้านในเป็นกั๊กค่ะคุณลูกค้าค่ะด้านนอกเป็นสูทนะตัวนี้เจ้าบ่าวได้เลยแล้วโทนสีเรียบๆสุภาพด้วยนะเจ้าบ่าวก็ได้นะโอ้สวยเลยอ่ะ ดูโหไม่เอฟไม่รู้จะว่ายังไงแล้วซื้อสี่กระสอบค่ะได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วยนะได้ส่วนลดด้วยค่ะคุณลูกค้าค่ะซื้อเยอะเราก็ลดเยอะนะคะหรือว่าจะซื้อสิบกระสอบเราก็ลดทุกกระสอบค่ะคุณลูกค้าค่ะเอาง่ายๆนะคะซื้อเยอะลดเยอะนั่นเองนะคะไซส์ขออนุญาตคุณลูกค้าค่ะ ไซส์ตัวนี้ ไม่มีแจ้ง แต่ว่าจะเป็นซิปเป็นตะขอเหมือนเดิมคุณลูกค้าค่ะแต่ว่าตัวนี้ข้อดีของเขาหน่อยเขาจะมีแบบว่าสามารถปรับใส่ได้ด้วยซิปตรงนี้จะเป็นตะขอตรงนี้ก็ได้คุณลูกค้าค่ะหรือการพลาดการตะขอหลุดตะขอร่วงนะคะเราก็สามารถอ่าติดเป็นแบบกระดุมแบบนี้ก็ได้หมายถึงตัวนี้นะหมายถึงแบรนด์นี้ยี่ห้อนี้คุณลูกค้าค่ะหรือบางทีสามารถเอาไป match อ่าแยกกันก็ได้นะคะสีดำตัวนี้คู่กับกางเกงตัวนี้ก็ได้พวกกางเกงตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกางเกงสแล็กที่สามารถสวมใส่ได้เป็นกางเกงทำงานกันคู่แบบนี้ก็ได้นะแม่สีดำด้านบนกางเกงด้านล่างผู้ใหญ่ประมาณอ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะชอบใส่สูทประมาณนี้
แซงรอแรง
ยิบแซงรอแรงค่ะ อ่าด้านข้าง
อยู่
คู่นี้เป็นแบรนด์ของยิปแซงรอแรงค่ะคุณลูกค้าค่ะ อ่า
ไม่ใช่ค่ะ อยู่ด้านข้างอ่าฝั่งนั่น
เอาฝั่งนี้ค่ะ อ่ะตัวนี้เป็นของยิปแซงยิปแซงนะคะคุณลูกค้าค่ะยิปแซงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูกางเกงให้นิดนึง นะคะแต่ว่าอันนี้แท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีนะกางเกงไม่แน่ใจอยู่ตรงไหนคะมิ้น น่าจะเป็นคู่ของเขาเนาะ น่าจะเป็นคู่ของเขาประมาณนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะออกกลุ่มผู้ใหญ่นิดนึงนะสำหรับตัวนี้นะคะ อ่ะคู่ประมาณนี้ขอไซส์ใหญ่นิดนึงอุ้ยกระสอบนี้ไซส์ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคุณลูกค้าค่ะไซส์ M เยอะมากไซส์ M ไซส์ L ไซส์พอดีเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะขอใหญ่ๆบ้างนิดนึงตัวนี้เป็นงานอเมริกาล็อต เอส พี ญี่ปุ่น งานญี่ปุ่นนะคะคุณลูกค้าค่ะงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ของเรานะคะ ไม่ไม่ไม่ S มากเกินไปนะสำหรับกระสอบนี้นะคะไซส์จะอยู่ประมาณไซส์ M ไซส์ L นะคะไซส์ของคนไทยจะทั่วไปนะคะ ไปต่อที่ไซส์ M ค่ะคุณลูกค้าค่ะประมาณคู่นี้นะคะขออนุญาตไปเป็นคู่นะแม่นะเพื่อเห็นรูปทรงที่ชัดเจนนะคะอ่ะคู่นี้ไปแบบนี้ค่ะ รัวเลยรัวเลยค่ะคุณพี่ด้านหลังค่ะรัวได้รัวกันเลยนะคะกับชุดสูทคุณผู้ชายนะคะเป็นคู่ล้วนหมดปัญหาคุณลูกค้าต้องอ่าไปจับเซตนะแม่นะเพราะว่าเซตนี้เราให้มาเป็นคู่แล้วให้มาเป็นคู่แบบนี้แล้วไม่ต้องหาคู่แล้วไซส์ทรงนะส่วนมากก็จะเป็นไซส์เดียวกันทรงเดียวกันนะเพราะว่าตัวนี้เรามาเป็นคู่นะลูกค้าค่ะค่อนข้างหายากนะแต่ว่าบริษัทบัคของเรามีโอกาสนำเข้ามาให้แล้วค่ะชุดสูทคุณผู้ชายได้ทั้งคุณผู้หญิงด้วยผู้หญิงก็มีนะผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มีราคาเท่ากันค่ะของผู้หญิงนะคะกับผู้ชายนะคะ อ่ะขอกลุ่มผู้ใหญ่บ้างค่ะคุณลูกค้าค่ะกลุ่มผู้ใหญ่บ้างกระดุมส่วนมากที่เราเจอก็จะเป็นกระดุมแฟชั่นค่ะกระดุมประมาณสองเม็ดนะคะคุณลูกค้าค่ะสองเม็ดนะคะสำหรับเรื่องกระดุมนะคะแล้วก็จะเป็นกระเป๋าด้านหน้า บางตัวก็จะเป็นกระเป๋าแฟชั่นด้านหน้านะหรือว่าจะเป็นทรงนี้สไตล์นี้ก็ได้นะคะอุ้ยตัวนี้จะหนักนิดนึงลูกค้าค่ะจะหนักนิดนึง ค่อนข้างหนักเลยสำหรับตัวนี้คู่กันกับกางเกงตัวเมื่อสักครู่นี้นะ คู่กันใส่แมทใส่กันได้เลยค่ะอ่ะแล้วก็ประมาณนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะทรงสไตล์ได้หมดเลยค่ะแล้วก็ด้านหลังของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะให้ทั้งหมดนี้เลยคุณพี่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าน่าจะได้ทุกคู่เนาะ น่าจะเหลืออีกไม่กี่คู่เดี๋ยวเราจะรีวิวให้เห็นกันทุกคู่กันเลยนะคะว่าเราจะมีขี้หรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะยังเป็นคู่อยู่นะ แต่เท่าที่เราลื้อนะจะเป็นคู่แทบทุกคู่นะแม่ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้ากิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้น สามสิบแปด บาท สามสิบแปด บาทคู่นี้แม่แม่ค่ะ เจ็ดสิบสอง บาท เจ็ดสิบสอง บาท เจ็ดสิบสอง บาทเท่านั้น เจ็ดสิบสอง บาทป้าดบังค่ะ ป้าสวยอะใส่แบบนี้ ได้เลยอ่ะคู่อย่างนี้ก็ได้ สไตล์แบบนี้ก็ได้คุณลูกค้าค่ะ match ใส่กันได้เลยนะแม่นะ อ่าแล้วก็ใหม่มากสะอาดมากพอเกรด A การันตีความเกรด A คุณลูกค้าค่ะใหม่จริงใหม่จังนะเกรด A หูสีดำเข้มมาก ตัวนี้เป็นกระดุมประมาณสามเมตรค่ะ ตัวนี้กระดุมสามเมตรนะคะ อ่ะไปต่อกันรัวๆค่ะ ไปต่อไซส์ใหญ่ๆนิดนึงค่ะ ตัวนี้ไซส์ประมาณไซส์ M ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เอ็ม แอล ใส่ได้นะคะ สีดำเรียบๆนะคะ สีดำเรียบไซส์ประมาณไซส์ L ค่ะ ตัวนี้ อุ้ยแต่ว่ากระสอบนี้ไซส์โอเคด้วย ไซส์ M ไซส์ L มาเยอะอะสุดท้ายแล้วนะ คุณพี่คะสนใจก็ต้องรีบ ซี เอฟ แล้วนะคะกับรหัสนี้ของเราชุดสูทคุณผู้ชายเขาจะมาเป็นคู่แบบนี้เลย คู่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังของเรานะ ตอนนี้ยังมีเป็นคู่อยู่ยังไม่มีขี้นะ คุณลูกค้าค่ะ อ๋อ ไม่มีคู่ อ่ะคนละชุด เอาง่ายๆ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นคู่อยู่ค่ะแม่ อ่า อันนี้เป็นคู่อยู่นะ คู่ไหมคะ อ๋อ จะมี อ๋อ จะมีตัวสุดท้าย หรือนะพี่ตี จะมีอีกแบบหนึ่งเราอาจจะดูสีผิด แล้วจะไปแล้ว แต่ว่าหน้าหน้าถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยคุณลูกค้าด้วย อาจจะมีคู่นี้ที่เป็นแบบว่ามาคนละคู่ แต่อาจจะไปแล้วก็ได้แม่ แต่อาจจะไปแล้วก็ได้นะ ถ้าดูผิดพลาดยังไงขออภัยคุณลูกค้าด้วย ขอเซตสุดท้ายและท้ายสุดค่ะ คุณลูกค้าขาเป็นคู่นี้นะคะ ปิดจ็อบรายการนี้หมวดนี้ชุดสูทคุณผู้ชาย เรามาเป็นคู่ค่ะแม่ขาของเข้ามามาเป็นคู่ ไม่อยากได้เป็นคู่นะ เราจะมีแยกอีกต่างหากนะคะของผู้หญิงเหมือนกัน ของผู้หญิงก็จะมีเป็นแจ็คเก็ตบลเซอร์นะคะแจ็คเก็ตแฟชั่นนะคะสูทแฟชั่นนะลูกค้าจะแยกค่อนข้างละเอียดแล้วก็จะจะเป็นชุดคู่ด้วยนะคะสำหรับรายนี้หมวดนี้นะคะ แอลขอบคุณค่ะ